เป็นบ้า แล้วทุกคน วันนี้ผมจะมาทำคลิปครั้งแรกนะครับ น้องข้างบ้าน ไปดูดิ น้องข้างบ้าน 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 หน้าบ้านน้องอยู่นั่นเลย นั่น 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 จะได้น้องแล้ว ลูกพี่เพื่อนนั่นเอง แค่นี้แหละ ขี้เกียจทำ เอ้ย ยัง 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 ยังไม่ถึงนาที คุณการแจ้งเตือนไหม นี่คือแท็บเล็ตผม ที่ผมเอาให้ต่อนะครับ ก็ ผมได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว ผมก็เลยทิ้ง iPad นะครับ ไม่ใช่ iPad หรอก แท็บเล็ตนะครับ นี่ น้ำมัน น้ำมันอะไรอะ น้ำมัน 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 น้ำมันเหี้ยหรือเปล่า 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 ไม่ใช่แน่นอน 1 นาทีของจู 27 แล้ว แค่นี้